สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้อง เอาพี่น้องวันนี้ก็ บ่แม่นอ่าแกงเลิงจานเด้อนี่ อันนี้เขาเจ้าเอิ้นบึงกุยบ่ถ้าข้อยเว้าผิดขอโทษเด้อข้อยเห็นป้ายอยู่ข้างทาง อยู่โกสุมพิสัยเด้อพี่น้อง ตอนนี้บ่าวเพชรอยู่อำเภอโกสุมพิสัย โกสุมพิสัย <laughs> เมืองลิงพี่น้อง ลิงหลายบุงลิง แต่สมัยบ่าวเพชรเป็นบ่าวตะกี้ก็โอ้ยมาเกือบทุกอาทิตย์ บุงลิงโกสุมพิสัยเนาะแหล่งท่องเที่ยว อันนี้ก็เบิ่งอ้ายเขาเจ้าหาปลาอยู่ข้างทางพุ่น หาปลาเรียนบ่าวพี่น้องได้บรรยากาศดีพี่น้อง วันนี้ก็จะขนของลงมาน่ะเบ้ยหอบขนาดผู้ชายเนาะพี่น้องเนาะ แต่ก็พับอยู่อันนั้นก็เอาไว้หั่นเพราะว่าไว้ซัก ก็เลยเอาไว้หมองข้างใต้นั่นเลย ไปพี่น้องเดี๋ยวได้ซื้อได้ซีนมา เดี๋ยวเอาซีนลงนั่งนี่ล่ะ ขนก่อนเด้อ อืมสัมภาระข่อย สวัสดีครับพี่น้องมาเอาวันนี้ เตรียม เรื่องกันเลย ตำกุ้งก็ยังย่างอยู่เลยตำกุ้ง เป็นไงพ่ออัน ข้างทางก็ดีซื้อน้ำแข็งใส่อีก โอ้ยลุงมันก็มามัดดีใช่ปะ เนื้องามพี่น้อง อืม ต้นหอมก่อนเลย โอ้ถือน้ำแข็ง หอมปลอมข่อยอยู่ใส่ละบัด ซี่ ไปกินกับ ห้องกัน นะพี่น้องซอยกันเลย ไว้นี่ก่อนก็ได้อะ ปิดฝาก่อนทีละไล่ <laughs> แท่งน้ำแข็งแท่งน้ำแข็ง มา กันซอยเลยพี่น้อง โอ้ยเนื้อใหม่ๆเลยเด้ เดี๋ยวสุมีออกก่อน ซิมก่อน อืม พี่เซ่พี่น้อง ลองเบิ่งไปแบบนี้เลยนะครับ บรรยากาศหนองน้ำ งัวขาไม่ใหม่พี่น้องเหนียวเหนียวเลยเนี่ย อืม อืม ยังเหนียวเหนียวอยู่เลย อืม อะไร ต้องรีบเพราะว่า ย่านมือถือมันดับเองมันพี่น้อง ยำได้แสบยำนั่นแหละสินงัวนี่พี่น้อง <laughs> อืม อืม เหนียวเหนียวของทีละของแท้พี่น้อง อืม เหนียวเหนียวแบบนี้ของแท้รส โอ้ลอยไข่หลังมาพร้อมเลย ไข่หลังน้ำ อืม ไข่หลังนี่ก็ ข่อยมากมากคือกันเดี๋ยว อืม เตี้ยหน้า ใส่บักไหล กึดๆเลยเดี๋ยวนี้ อืมแท้ของแท้กันแท้หน้ามันต้องเป็นคู่ คำว่ากันแท้หน้ามันต้องเป็นคู่แบบนี้แหละ อืม อืม สามสิบกีบยังขนาดนั้นเลย สามสิบกีบยังแปด แปดอันนี้อยู่เลยนะ ของแท้มันเลยอะ แปดเพียมาเลย ใส่เข้าไปของแสบ ได้หอดพร้อม ได้หอดจอกเหนียพร้อม ใส่เข้าไป ตับ อย่ามันแตกต้องต้องเฮ็ดแห้งๆต้องฟันลงสีเลย ไปนี้ โอเค โมมดทำนี่ก็ได้ อืม อืม ถึงน้ำแข็งไหม ต้นหอมก่อย ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปเลย เลือดขาดไม่ได้ อืม เปรียบสดเลยพี่น้อง เปรียบสดเลยนะ ปลา โอ้เดี๋ยวเค็ม แป้งนัว โอ้ โอ้ยนี่มันออกยาก ข้าวคั่ว หอมหอม ข้าวคั่วคั่วเองนี่พี่น้อง หิวเข่าไรสั้นเนาะพี่น้อง ตรงนี้ก่อน คนไปเนี่ย เฮ้ย ว้าตัว สุดยอด กินแบบกินข้าวโค้งบ้านเฮานะ สุดยอดพี่น้อง มื้อนี้มาเฮ็ดลาบกินอยู่โกสมเลยพี่น้องเลย บึงกุ้ยบอกคันข่อยเว้าผิดขอขอโทษเดี๋ยวข่อยจะออกไปอ่านใหม่ ซิม แง่เขาขว เซลขวหลายพอ อืม แซ่บแซ่บ อุ้ยเผ็ดขนาด เอาพี่น้อง เอาไปติดตั้งเฮ็ดงามๆกว่าเด้อบัดนี้เด้อ มาพี่น้องเรียบร้อย ผักเข้าแบบง่ายๆนะพี่น้องมา กินกันเลยพี่น้องมาสวัสดีครับมา เรียบร้อย สาดค่อยสาดค่อย ล่มมา สาดพึ่ง ขากล้องตั้งทั้งสาด แซ่บไปดีพี่น้อง ร่อยจังหู้เลยพี่น้องเลย เอาคนนี้แหละ <laughs> กินได้ ร่อยจังหู้ เฮ้ยเนาะ กินยากเถอะเนาะ อืม อืม อารมณ์แบบ เดี๋ยวเขากินอยู่น้ำขาใหม่ๆมาพี่น้อง แบบกินข้าวโค้งนะ อืม อืม บรรยากาศมันเป็นแบบคล้ายๆกันเหมือนเนาะอ่างเก็บน้ำหรือว่าเป็นบึงง่ายๆแบบ ว่าอยู่อำเภอใดจังหวัดใด สมัครมีพี่น้องเข้ามาหาป่าไม่ย่ำไม่ย่ำ แบบคนเจ้ากินเพิ่นนะ คนเจ้าชินเจ้าบ้านเพิ่น เพิ่นเห็นเฮาเพิ่นก็แปลกๆ แต่ว่าได้กลับทางอัน ทางเก่าที่มา เลยว่า ล่องผ่านไปทางโกสมกันนะว่ะ โกโกสุมอ่ะ อันคือพ่อสมัยเป็นบ่าวตะกี้เนาะ อืม มาเที่ยวรอบนี้มาลำลึกชีวิตเจ้าของ ขึ้นว่าตอน ตะกี้พี่น้อง ทำมาเรียนกับหมู่สมัยตะกี้นะ เรียนกับหมู่อาหารหลักกับก้อยนี่แหละ ไปไหนมาใส่ก็ซื้อก้อยด้วยกันกิน พอมาอยู่น้ำลังม่วนกับ แกงน้ำไม้ <laughs> ว่าเมียมักเด้อ เนื้อใหม่ๆมันจะเหนียว ที่สังเกตเนื้อสดบ่สดเนาะ เอาเอามาซอยได้เคียงเขารู้รส มันกินเหนียวติดมีดรส อืม อืม จอกแหน่ หยาบมาก ยำบ่ขาด ยำนวลๆ ขึ้นฮอดร้านข้อ เบ้าข้อนั่นก็มักไข่ ตับกับไข่ลังมัน คล้ายๆกัน แซ่บคนละแบบ ต้องมีแนวแก้ มีเบียร์จักกระป๋องเนี่ยไว้คัก โอ้ยเผ็ดเด้พี่น้อง นก นกบินมาใส่กล้องบ่เดี๋ยว ว่าเป็นกำลังแรงใจบ่าวเพชรนะเด้อพี่น้อง พาพี่พาน้องมาหาเฮ็ดคอนเทนต์ล่ะ อยู่เฮียนหลายมันก็มีแนวเก่าๆ มาเฮ็ดคอนเทนต์นำใจเจ้าของก็อยากมานำอยากเห็นอิหยังแปลกๆใหม่ๆเห็นผู้คน หาอยู่หากิน แต่ละอาชีพ ไปซื้อข้าวก็เป็นแม่ค้า ขายข้าวขายตำบักหุ่ง ก็ซ้อเพิ่นแล้วข้อยก็บ่ได้ถ่ายคลิป แล้วก็มาจั่งซี้ก็เห็นเขาเจ้ามาหาปูหาปลา ต่างคนคนละหน้าที่ แต่สรุปแล้วคนเรามันผูกพันกันหมด เพิ่นมาขายข้าวเราก็ได้ซื้อกิน เพิ่นมาหาปลาเพิ่นก็เอาไปขายเราก็ซื้อปลากิน สรุปแล้วคนเราก็วนเวียนกันคือเก่า ผูกพันกันหมด ทุกสายอาชีพ บ่มีชาวประมงเราก็บ่ได้กินปลา แม่นบ่ล่ะ มาเที่ยวรุ่นพร้อมหน้าพร้อมตากับเมียกับลูก เพิ่นก็อยากมาอยู่แต่ว่าเพิ่นได้ไปต่อบัตรเพิ่นก่อนเพิ่นเลยเล่นนำเมียก่อนโอ้เผ็ดละพี่น้อง พอแบบ อยู่เรือนสามมื้อคือเพิ่นเนี่ยอยู่คนเดียวมันเหงา ก็ออกมาตั่ว อืม อืม โอเคพี่น้อง กินอยู่ โกสุมพิสัยคลิปหนึ่ง อืมอืมมาไทย อืม อืม